นุชได้กลิ่นเหม็นเน่าอะไรไหมเนี่ย
กลิ่นอะไรคะมันไม่เห็นได้กลิ่นเลย
เฮ้ย นี่มันกลิ่นปลาร้านี่ นี่นุชไปแอบกินปลาร้ามาเหรอ
พวกชนชั้นต่ำ สกปรกโสโครก สันดานต่ำจริงๆแกรู้ไหมว่าบ้านฉันอะราคากี่ล้านมาทำเน่าเหม็นแบบเนี้ยคิดว่ามันจะล้างออกไหมสันดานต่ำจริงๆ ไสหัวออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ไป
หนูชงกาแฟมาให้ค่ะ
ว้าว มีเมียแล้วเนี่ยมันดีแบบนี้นี่เองนะ
แล้วก็วันนี้นุชขอเข้าครัวทำอาหารให้พี่กินเป็นครั้งแรกเองนะ
พี่ว่านุชไม่ต้องเข้าครัวให้เหนื่อยทำเองแล้วนะ อันอยู่ให้อันทำก็ได้นะ
นุชก็อยากจะทำให้พี่ทานอ่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยชินกับบ้านเท่าไหร่ บ้านพี่หลังใหญ่โตมากเลยนุชยังเดินหลงอยู่เลยอ่ะ
เข้าอยู่ใหม่ๆก็แบบนี้แหละเดี๋ยวอยู่นานไปก็ชินเออนุช นี่นุชเอาชุดแต่งงานไปคืนหรือยังเนี่ย
ยังเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่ให้อันเขาจัดการส่งคืนทางร้านให้นะ
ค่ะ
คุณนุชทำอะไรอะคะ
ทำตำปูปลาร้าจ้ะพี่จะเอาไหมเดี๋ยวตำเผื่อ
ตำปูปลาร้าเหรอคะ คือฉันไม่เคยเห็นคุณการกินเลยนะคะบ้านนี้ไม่มีใครกินปลาร้าขนาดฉันอยากกินฉันยังไม่กล้าเอาเข้ามาเลย ฉันว่าฉันกลัวคุณท่านเหม็นนะคะ
เหม็นปลาร้านี่นะเหม็นหอมจะตาย
ฉันถือว่าฉันเตือนคุณแล้วนะคะ
เอาไหมจ๊ะ เดี๋ยวทำให้
ไม่เอาค่ะ
อุ้ยไม่ต้องเกรงใจหรอก อืมยังหอมเลย อร่อยแน่นอนบอกเลยฝีมือฉันเนี่ย ไม่มีใครเทียบเทียม อืม เนื้อปูแน่นๆเลย อืม นัวแน่นอน อืมแซ่บมาก พี่เห็นไหม
คุณนุชเอาเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอ้ยไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ดีกว่าค่ะคุณนุช
พลาดของอร่อยแบบนี้ได้ไงอ่ะ โอ้ย อืม อืมปูเน้นๆ เรียบร้อย น่ากินไหม อืมไปเอาให้พี่การทานกัน ต้องติดใจแน่
นุชทำอาหารมาให้อยู่รอแป๊บนะครับคุณแม่
แหม มาอยู่บ้านวันแรกก็ทำตัววุ่นวาย ทำเป็นเข้าครัวทำกับข้าวให้สามี รู้หรือเปล่าไม่รู้ว่าลูกชายฉันกินอะไรได้กินอะไรไม่ได้
มาแล้วค่ะ อาหารกลางวันหนูทำเองกับมือเลยนะคะ
อืม
อื
นุช
ม
นุชทำอะไรมาเนี่ยโอ้โห
อ่าตำปูปลาร้าไงคะ พี่การลองทานดูนะคะ
นี่เธอทำไมถึงทำของเน่าเหม็นแบบนี้ให้ลูกชายฉันกินฮะ นี่คงจะเป็นอาหารชั้นต่ำของพวกชนชั้นต่ำกินใช่ไหมเนี่ย เหม็นจะอ้วกอยู่แล้ว ยายอันยายอัน
ค่ะคุณนาย
แกรีบเอาขยะจานเนี้ยไปเททิ้งให้หมดเดี๋ยวนี้
เททิ้งเลยเหรอคะคุณนาย
ก็ใช่นะสิเหม็นขนาดนี้ใครจะกินลงเอาไป
ค่ะ
คุณแม่ พี่การ
ไม่ไหวนุช
แย่จริงเลย
เออ พี่จะไปทิ้งเหรอคะ
ทิ้งให้โง่สินานๆทีได้กินแบบเนี้ยเห็นแล้วมันอยากอะ
งั้นฉันขอกินด้วยคนนะ
มามา มากินกันของดีแบบเนี้ยใครเขาจะทิ้งลงล่ะ มาเดี๋ยวฉันหยิบช้อนให้
อืม ของอร่อยแบบเนี้ย สั่งให้ทิ้งได้ยังไงอ่ะ ทำไมเขาต้องด่านุชเหยียดนุชด้วยอ่ะ ปลาร้าไม่ใช่ของต่ำซะหน่อย
ก็ฉันเตือนคุณแล้วไงคุณการกับคุณนายเขาไม่กินน่ะ ทีหลังถ้าคุณอยากกินคุณก็มากินในครัวกับฉันนี่
อืม สูตรเนี้ยแม่ฉันสอนตั้งแต่เด็กเลย
อืมทีหลังต้องตำบ่อยๆแล้ว อืมไม่ได้กินนานแล้วอะ ขอกินให้เต็มที่เถอะวันเนี้ย
อืม อืม
อ
อร่อยมืาก
ม
นัวสุดๆ อืม
เป็นไง
ฉันชอบมาก
ตะการนะตะการ ทำไมคบใครไม่รู้จักดูดีๆฮะ ชนชั้นต่ำมันมากินอาหารต่ำๆ
พี่การคะ
อืม กลิ่นอะไรนุชนุชได้กลิ่นเหม็นเน่าอะไรมาเนี่ย
กลิ่นอะไรคะมันไม่เห็นได้กลิ่นเลย
เฮ้ย นี่มันกลิ่นปลาร้านี่ นี่นุชไปแอบกินปลาร้ามาเหรอ
ใช่ค่ะ นุชเสียดายอ่ะไม่อยากทิ้งก็เลยกินเข้าไป แต่กลิ่นมันติดตัวขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ใช่นะสิเนี่ยมันเหม็นมากรู้ไหมเนี่ย นี่เธอกินเข้าไปได้ไงเนี่ยฮะไม่กระดากปากหรือไงเนี่ยขนาดฉันได้กลิ่นยังจะอ้วกเลย ก็อย่างว่านะคนเราเนี่ยลิ้นมันไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะชอบกินของเน่าของเสียเหมือนเธอไง กลิ่นมันลอยมาทางนี้เนี่ย นุชนี่มันกลิ่นติดเสื้อผ้าเธอใช่ไหม ลุกเดี๋ยวนี้เลยนะออกจากโซฟาฉันเดี๋ยวนี้ เยอันเยอัน
ค่ะ
รีบไปเอาแอลกอฮอล์มาทำความสะอาดยายนุชเดี๋ยวนี้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโซฟา ขอบประตูหน้าต่างห้องครัวทุกที่ที่ยายนุชไปสัมผัสมา เอามาทำความสะอาดให้หมดเดี๋ยวนี้ รวมทั้งเสื้อผ้ายายนุชถอดไปทิ้งเดี๋ยวนี้แล้วก็ห้ามกลับมาซักใส่ซ้ำอีกเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้
แต่คุณแม่คะ มัน มันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณแม่
ไปเถอะค่ะคุณนุช ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะค่ะ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะว่าคนที่เขารวยๆน่ะเขาไม่กินหรอกปลาร้าน่ะนู่นเขากินแซลมอนนู่นแกรู้จักไหม แกนี่เหมือนจริงๆเลยนะมาอยู่บ้านแค่วันเดียวก็มาก่อเรื่องแล้วทำบ้านฉันเหม็นเน่าสกปรกไปหมดแล้ว สงสัยว่ารอบเนี้ยฉันคงต้องให้เยอันน่ะทำความสะอาดห้องครัวยกใหญ่แล้วมั้ง อยู่บ้านฉันต่อไปต้องกินอาหารดีๆเท่านั้นทำไมชอบกินนะของเน่าของเหม็นมันดีตรงไหนเหม็นจะตาย
พอแล้วครับคุณแม่ ต่อไปเนี่ยนุชคงไม่กล้ากินปลาร้าแล้วล่ะครับ
ให้มันแน่เถอะ ต่อไปนะฉันจะสั่งไว้เลย ถ้าเกิดว่าใครกินของเน่าของเสียปลาลงปลาลานี่ฉันจะเฉดหัวมันออกจากบ้านเลยคอยดู
นุชเป็นไงมั่งลูก มาอยู่นี่เป็นไงมั่งสบายดีไหม
ต้องปรับตัวอีกเยอะเลยอะค่ะยาย ไม่ค่อยชินกับคนรวยเท่าไหร่
เนี่ยยายเอาของโปรดของนุชมาฝากเนี่ย หอมหอม ยายทำเอง
ปลาร้า
ปลาร้าใช่ ของโปรดของนุชไง หอมหอมเอาเหอะลูกเก็บเอาไว้ของโปรดไง
โอ๊ยไม่เอาดีกว่าค่ะยาย ยาย ยายไปไปทำดีกว่าค่ะ
อุ้ย
ว้าย นี่มันอะไรกันเนี่ย พวกชนชั้นต่ำ สกปรกโสโครก สันดานต่ำจริงๆ แกรู้ไหมว่าบ้านฉันอะราคากี่ล้านมาทำเน่าเหม็นแบบเนี้ยคิดว่ามันจะล้างออกไหมสันดานต่ำจริงๆ ใส่หัวออกจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ไป
เนี่ยเธอ
คุณยายคะไม่เอาค่ะ
พวกแกสองคนนี่มันไม่ได้เหมาะสมหรือว่าคู่ควรกับลูกชายฉันเลยนะ ลูกชายฉันน่ะมันคงจะตาต่ำเองที่ไปคว้าคนอย่างแกมาเป็นเมีย น่ารังเกียจที่สุด
ฉันคิดว่าตะการน่ะมันเกิดมาผิดที่มากกว่าเปิดเกิดมาเป็นลูกของเธอ หลานฉันน่ะ ไม่ได้เลือกผัวผิดหรอก
คนชนชั้นต่ำอย่างแกนี่ไม่เหมาะสมที่อยู่บ้านฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้
นุชเรากลับไปอยู่บ้านเราเถอะลูกเราจะกินอะไรทำอะไรนะก็ได้ทั้งนั้นนะอิสระ ไม่ต้องมาทำแอปว่าโอ้ยฉันสูงส่งแบบนี้เศรษฐี <laughs> นะเรากลับบ้านเราเถอะลูกไป
คุณยายคะ
กลับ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 
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ อย่ามาโทษฉันไม่ได้นะฉันบอกเองไม่ใช่เหรอว่าต่อไปใครที่กินปลาร้าในบ้านฉันอ่ะมันจะต้องโดนฉันเฉดหัวไล่ไงเอาไป
ไปก็ได้ไปนุชเราไปกัน
คุณแม่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ นุช นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไปเหอะลูกไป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 อยู่บ้านเราไม่เอาแล้ว
คุณยายคะ
นุช
บ้านเศรษฐี
เกิดอะไรขึ้นครับคุณแม่ฮะ
เห็นไหมน้ำปลาร้ามันหกเต็มบ้านแล้วเนี่ย มันมันหาแต่เรื่อง อือหือ ทำปลาร้าแซ่บเว้ย
เออคุณนายทำอะไรอะคะ
นี่ยายอันเงียบไว้นะ อย่าไปบอกตาการนะว่าฉันแอบกินอ่ะ ก็ฉันเปรี้ยวปากเห็นแล้วอดไม่ไหวไหม แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยปลาร้าไอ้นุชมันอร่อยจริงๆหมดแก
ค่ะแต่เมื่อกี้คุณนายบอกว่าเหม็นจนจะอ้วกเลยไม่ใช่เหรอคะ
จะหมูจะเหม็นอะไรของชอบฉันต่างหากสมัยฉันอยู่บ้านนอกนะฉันน่ะตัวตึงด้านกินปลาร้าเลยเว้ยของชอบฉัน
อ๋อแต่ว่าเมื่อกี้ คุณนายไปด่าคุณนุชทำไมอะคะ
ก็แล้วแต่มันสิใครบอกมันมาแย่งความรักจากลูกชายฉัน
แม่ แม่ทำแบบนี้ทำไมอะแม่
โอ้ยสวยแล้วคุณการคะหนูไม่เกี่ยวนะคะคุณการ
เอายี่อัน การ แม่ขอโทษนะลูก อย่าไล่แม่ออกจากบ้านนะ แม่ขอโทษที่แอบกินปลาร้าน่ะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นแม่ ผมหมายถึงแม่ไล่นุชออกจากบ้านทำไม แม่เป็นคนบอกเองว่าไม่ชอบกินปลาร้า แต่เนี่ยแม่มาแอบกินปลาร้าเองเนี่ยนะ ก่อนที่แม่จะไล่นุชออกเนี่ยแม่เคยถามผมบ้างไหม แม่รู้ไหมว่าคนที่ผมรักที่สุดอ่ะก็คือนุชนะ ผมจะพานุชกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้ ถ้าแม่ไม่พอใจนะ แม่ไปอยู่ที่อื่นเลยครับ แม่เป็นคนตั้งกฎเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าใครที่กินปลาร้าในบ้านหลังนี้จะต้องโดนไล่ออกจากบ้าน แต่นี่แม่มากลับกินซะเองอ่ะแม่
การแม่ขอโทษนะลูกอย่าไล่แม่ออกจากบ้านเลยนะ เอาการ การลูก การแม่ขอโทษ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์คลิปของพวกเราด้วยนะคะ
และที่สำคัญ
อย่าลืมกด subscribe ช่องประชาชื่นสตูดิโอเพื่อไม่ให้พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเรา